แต่งหรอก
ฉันจ้าฉันแต่งจ้าเนาะ
ฉันอะไร
ฉันนี่จ้า
ไปไปไปไหนก็ไปไป
ไม่ไปไหนก็ไปไหนก็ไปไป
ไม่ชอบหน้าไปไปไปไหนก็ไปไป ไป
โอ้หัวหน้ากูเป็นไปเว้ย กูว่า
ไปเลย
สัญญา
เอาอันนี้ไป
ไม่ไม่เอาย่า
อ่ะ
นี่มึงอ่านที กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ กูจะถีบแพ้มึงเลยกูจะถีบแพ้ มึงโดนถีบของแท้ของแท้มึงก็ดูไว้เอา ของจริงมึงของของของแท้ก็ดูไว้ ของจริงไหมมึงดูเถอะกูถีบมึงแน่
และเอาขาพิการถีบด้วย
อย่าไปร้องที่อื่นนะเพลงนี้
เอา ไม่
ไม่อะไร
ไม่ลอง เออเนื้อจะได้ไม่งงเนื้อ
อะไรอ่ะ อะไรนุ่นเนสมุทร
ไม่มาไม่มาอะไรรุ่นเนตรหรอกยังไม่ตาย
ส่งดวงวิญญาณให้ทัศน์
ไม่ดวงวิญญาณหรอกก็ยังเป็นคนอยู่นี่เนี่ย
มีสัญญาณไหม
แต่งตัวมาแม่ทุ่มไปอะไรโอ้แต่งตัวมาแม่ทุ่มมาจะลากโอ้ซีบซีบซีบหัวมาโซ่คักคักของแท้เนาะอายเอ้าซ้ำไปยังไงตอนน้ำผู้สาวซ้ำไปยังไงตอนน้ำผู้สาวก็ง่ายๆสีเหลืองคือเป็นขาอายแท้เนาะ
มีแต่สีขาว
โอ้โห เลยนะอายโอ้เลยนะอายโอ้ยเอ้ย เอิงเอย เออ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 ลืมหูสิบ หนุ่มขาตามาพอ
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ย
ครับ
มึงเอาไพชุพลกูไปปนกับพูดซิปได้ไงเนี่ย ไม่มีไพชุพลเขาไม่ได้ใส่เกงยีน มั่วไปหมด
นั่ง อย่าพูดกู อืม ไปแอบหัวข้านี่ ลังสู สนอะไรนะสนอะไรนะ
สอนอะไรสอนไม่จำ สอนจุฬา
สอนไปแล้ว ปัก ใจ เอาผู้ใดผู้ใดผู้ใด ก็ ตั้ง
ขนาดจ้องแล้วยังไม่หยุดเลย
ต้องลง มนตราจนเมื่ออายอาจห้ามดวงใจอะไรนะดวงใจอะไรนะ ที่ไปจากฉัน
อืม ไปจากฉันเฮ้ยเฮ้ย ไปหรือยัง ไปหรือยัง
โปรโมทเพลงให้เด็
เขาร้องแบบนี้หรือไง
เพลงนี้ร้องแบบนี้
ทำไมร้องแบบนี้อ่ะ
หลบลิขสิทธิ์
เอ้ย
เอาอีกแล้ว
ดำดง ดำดง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้ย
อะไร
เอาผมไปไว้ตรงอื่นได้เปล่า ไอ้ไว้ตรงนั้นแล้วมัน ไม่เจริญตา
พี่เป็นอะไรนักหนาเนี่ย
มันดูยุ่งยุ่ง
ตัวยุ่งเรื่องอะไร
เอาออกสักทีไปไว้ตรงอื่น
เราเออ ย้ายไปสิ
เหี้ยรำคาญแส
น่าเกลียด
รำคาญแฮนะ ฟังมั่ง
ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ ชอบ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 
นี่เอาเป็นว่า ในเมื่อ อ่ะ มีสัญญาอย่างนี้ฉันยอมรับเป็นสามีเธอก็ได้
ได้โอเค
แต่ว่า ในเมื่อฉันเป็นเจ้าของเธอเนี่ยฉันก็มีสิทธิ์ที่จะยกเธอให้ใครก็ได้ เพราะว่าฉันเป็นเจ้า ฉันมีอำนาจ เดี๋ยวหาให้
ไม่ต้องหาให้หรอก
ไอ้เปียก อยากมีเมียหรือเปล่า
ไม่เอาอะ
นี่ไง
ไม่ได้
เร็วดวงกำลังพุ่งเลย
นู่นยกให้ตัวนู้นนู่นมันซ้อมอะไรอยู่นู่น
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เมนมา
สีอะไร
อย่าเสือกกูอีดม วายเสือก
สีเหลือง
สีเหลือง
โอ้ย ไอ้นี่เป็นไรไปนะเฮ้ย
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะคุณสอนราม
ซ้อมนวดให้เมีย
นวดแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
แสบตูดมากเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรมา
แสดงว่าทายาหม่องเยอะ
ไหนบอก ไม่เอา
นี่
กูก็ไม่เอา
อู้ไม่เอาหรอก
ทำไม
อีอัปลักษณ์
มึงอ่ะ
ทำไม
กูเอามามาเป็นเพื่อนกันพูดกันดีๆเออพูดดีๆถามจริงๆเหอะ
ก็เออพูดพูดดีๆว่า
เวลามึงเยี่ยวน่ะพ่นขาตัวเองไหม
นี่เยี่ยวนะไม่ได้ถุยน้ำลาย
เนี่ย เนี่ย พอเยี่ยวปุ๊บมันก็ขังในรองเท้าเนี่ย มันไม่พ่นออกมาข้างนอกแบบนี้มันอยู่ในเนี่ย ระวังเป็นฮ่องกงฟุตนะ
ไม่เคืองมึงหรอกเคืองไอ้คนที่กระซิบมึงอะ
อะไรพวกเดียวกัน สงสัยเหมือนกัน
ไม่มีไม่มี
แช่ให้เปื่อยตัดเล็บ ถามอะไร
ชอบพูดอะไรแบบเนี้ย
โอ้ดีเหลือเกินนะ
ทำไม
ไปยกให้นายแฉะแล้วกัน ไปอยู่กับพี่แฉะไป
เอาไป
เนี่ยพี่แฉะหนูเขาคลั่งรักเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียวใช่ไหม
ไป
พี่ก็ไม่ปฏิเสธเลยเนาะ
ไม่ปฏิเสธเจ้ายัดเยียดให้
อยากได้ตัวหนูจนตัวเนื้อสั่นคลอน
อยู่ด้วยกันไปเนี่ยมันก็ดี
ไม่เอา
ไม่อยู่อะไรอ่ะเจ้าเขายกให้
เอ้ แต่ว่า
ไอ้ล่วงล่วง
พี่ก็รักหนูไหมพี่รักหนูไหมพี่พูดสิ โอ้ยโคตรโรแมนติกเลย
อะไรนะ
พี่รักหนูไหมพี่ก็พูดสินะ
รัก
พูด พูดก่อน พูดให้ พี่ก็พูดอยู่ยาวใช่ไหมพี่ก็ว่าพี่ก็ว่ารักนะรักน้องนะรักเท่าโลกนี้รักเท่าจักรวาลโลกนี้นะนะ รักเยอะชั่วกาลละนานเทินนะนะ
พอถึงช่วงเทิร์นเนี่ยเราก็ กดน้ำเลย
กลัวทำไม พี่ทำไม่ดีได้ไหม
อะไร
เขินเลยเนี่ย พี่รักหนูตรงไหนพี่ก็พูดไปสิ
ก็ทุกตรง แล้วก็รักทุกตรง
ฝืน พี่พูดฝืน
ฝืน
พี่เสแสร้งแกล้งทำเลยเนี่ยพี่เสแสร้งและแกล้งทำแบบนี้พี่พูดพูดพูดจริงๆแล้วพูดเรื่อยๆ
เรื่อยๆ ให้พูดอะไรก็พูดแล้วเนี่ย
ไปเลยปะ ไม่ต้องมายุ่ง
ไบโพล่าวะ พอใจอะไรมั่งเนี่ย
ยัง ยัง
อย่างไร
ยังไม่คืนตังกูอีกนะ เอาแขวนตัวเองด้วย
เอายกตังมึงเหรอ
พี่ขโมยอ่ะ
กูจะไปเอาฝาบาทให้หม่อมฉันมา
แหม
กูก็นั่งเนียนเลยทีนี้
อุ้ย
ไปเลย
ไปไปไป
แล้วเธอเสียใจแน่
ไปไหนก็ไปไม่เสียใจ
เสียใจ
ไปเลยไปที่ชอบที่ชอบไป
ไม่ที่ชอบที่ชอบหรอกก็ยังอยู่เป็นคนนี่แหละ
อืมเอาอีกข้างหนึ่งไหมขา
ไม่อีกข้างหนึ่งก็ช่างก็มาเหรอคะก็มาเถอะค่ะก็มาเถอะค่ะมีอีกข้างหนึ่งไหม
ขอให้ตกเกิบอีกข้าง
โอ้ยตกเกือบไม่ต้องตกเกือบหรอกจ้าตกเกือบตกแกบอะไรเอ่ย
คนอะไรตกรองเท้า
ก็ช่างตกรองเท้าสิคะ
ไป
ปากก็ไปก็ไป
ดีแล้วที่ไม่ต้องแต่งงานกับคนอย่างเธอ
ก็ช่างเถอะก็ช่างเถอะทำไมเอ่ยเป็นอะไรเอ่ย
เพราะว่า ฉันดีใจมากที่ฉันไม่ต้อง
ดีใจก็ไม่ต้องดีใจหรอกจ้าเธอก็ต้องคำนึงหาฉันเธอก็ต้องรักฉันจ้าอะไร
ใช้ชีวิตกับ ผู้หญิงอย่างเธอ
มึงเถียงเถียงกันจังเลยทุกคืน ขยันเถียงนี่ก็ไปเถียงเขาเรื่อย อะไรยังไงฮะ มึงอะกระทบหมดฤทธิ์ไงเฮ้ย
แหกปากทำไมเนี่ย
เล่นไวๆ
ไม่ได้ตื่นตู
เล่นไวๆเขาหน่อย
ทำไม